HOT ISSUE รู้นี่ยัง จอร์จ ลูคัส โต้ Star Wars เหยียด HOT ISSUE รู้นี่ยัง จอร์จ ลูคัสมีการออกมาตอบโต้คำวิจารณ์ที่ว่าหนังชุด Star Wars โดยเฉพาะยุคแรกๆที่เขาเป็นคนดูแลเนื้อหาเนี่ยมีความเหยียดผิวและก็เหยียดเพศครับโดยจากการที่ตัวหนังนะครับมีตัวละครเป็นคนผิวสีน้อยมากๆครับและบทบาทของตัวละครหญิงก็จำกัดเช่นเดียวกันครับโดยในการสนทนาในเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานที่ผ่านมานะครับตัวจอร์จ ลูคัสได้มีการตอบโต้ผู้ที่วิจารณ์ Star Wars ว่าเป็นหนังที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการกอบกู้โลกของชายผิวขาวครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ Star Wars โดนวิจารณ์ในแง่มุมนี้มาตั้งนานแล้วครับเมื่อตั้งแต่ภาคแรกเข้าฉายเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้วโดย Star Wars ยุคแรกๆเป็นหนังที่มีตัวละครส่วนใหญ่เป็นคนผิวขาวครับในขณะเดียวกันนะครับเมื่อ Star Wars ตัดสินใจใส่ตัวละครที่เป็นคนผิวดำอย่างแลนโด คาริเซียนเข้ามาเนี่ยก็ถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบของคนปลิ้นปล้อนและถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายดีนะครับแต่ก็ยังมีบทที่แลนโดทรยศกลุ่มตัวละครเอกอีกด้วยครับ หรือแม้แต่ตัวร้ายอย่างดาร์ธเวเดอร์ยุคแรกๆนะครับก็เคยถูกมองว่าเป็นตัวละครผิวดำหรือเปล่าครับเพราะว่าดาร์ธเวเดอร์สวมหมวกเหล็กใส่ชุดสีดำมีร่างกายสูงใหญ่เหมือนคนดำครับแถมยังให้เสียงพากย์โดยนักแสดงผิวดำอย่างเจมส์เออร์โจนส์ซึ่งนั่นเป็นการคาดเดาก่อนที่จะมีการเฉลยว่าตัวตนของบุคคลภายใต้ชุดดาร์ธเวเดอร์เป็นชายผิวขาวครับโดยตัวของจอร์จ ลูคัสตอบโต้คำครหาดังกล่าวนะครับว่าหนังชุด Star Wars มันจะไปเหยียดผิวได้ยังไงเพราะว่าตัวละครเกือบจะทั้งหมดในเรื่องเป็นเอเลี่ยนครับเขาบอกว่าประเด็นของหนังก็คือเราต้องยอมรับคนอื่นให้เป็นไม่ว่าเขาจะเป็นพวกตัวใหญ่มีขนยาวหรือว่าตัวสีเขียวหรือว่าอะไรก็ตามครับความคิดของทุกคนเท่าเทียมกันจอร์จ ลูคัสบอกว่าหนังภาคแรกมีนักแสดงชาวตูนิเซียบางคนก็ผิวคล้ำครับและในภาคสอง Star Wars The Empire Strikes Back ก็มีบิลลี่ดีวิลเลียมส์ที่แสดงเป็นแลนโดครับในขณะเดียวกันหนังภาคต้นที่ถูกวิจารณ์ก็ยังมีแซมูเอลแจ็กสันที่คราวนี้ไม่ได้เป็นพวกหลอกลวงปลิ้นปล้อนเหมือนแลนโดด้วยซ้ำไปครับและยังแถมเป็นหนึ่งในผู้นำเจไดอีกต่างหาก สำหรับฝั่งของตัวละครหญิงนะครับในหนังชุด Star Wars ก็มักจะถูกวิจารณ์ว่าตัวละครหญิงในหนังชุดนี้เนี่ยถูกเขียนออกมาให้ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยจะได้ครับโดยเฉพาะตัวละครเจ้าหญิงเลอาที่ต้องรอคอยความช่วยเหลือในชุดว่าบิวอยู่ตลอดเวลาหรืออามิดาล่าเองก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากสองเจไดเสมอครับจอร์จ ลูคัสบอกว่าความจริงเจ้าหญิงเลอาคืออะไรเจ้าหญิงเลอาคือหัวหน้ากบฏครับเป็นคนที่พยายามช่วยก่อกบฏโดยมีผู้ช่วยเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับผู้ชายที่เอาแต่อวดดีแล้วก็ทำอะไรได้ไม่สำเร็จครับในขณะที่ควีนอามิดาล่าเองก็เป็นผู้นำของชาวนาบูจอร์จ ลูคัสบอกว่าในหนังชุด Star Wars เจ้าตัวต้องการจะสร้างตัวละครหญิงให้คนดูเห็นเป็นฮีโร่ครับไม่ใช่แค่การหยิบเอาตัวละครหญิงมาใส่กางเกงเหมือนกับผู้ชายเท่านั้นครับโดยตัวละครหญิงในหนังของเขาเนี่ยสามารถใส่อะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการเพราะสุดท้ายมันคือเรื่องของสมองและความสามารถในการคิดและวางแผนรวมทั้งจัดการนั่นแหละฮีโร่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ผมไม่ถือว่าเป็นคำแก้ตัว แต่มันคือคำอธิบายจากจอร์จ ลูคัสที่เป็นผู้สร้างสรรค์หนังชุด Star Wars ขึ้นมาครับ ในขณะเดียวกันเมื่อคนสร้างเขาอธิบายแบบนี้ คุณในฐานะคนฟังคนดูหนังจะเชื่อหรือว่าคล้อยตามหรือไม่ อันนี้ยกให้เป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลกันแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Hot Issue รู้นี่ยังจากผมจีนวิลเฟเดอร์ในสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในแวดวงภาพยนตร์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิลเฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's cool. Yeah, it's cool.